5 4 3 2 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ขอเชิญทุกท่านมามันส์กับปาร์ตี้เรืองแสง ในงานพิษณุโลกเคาท์ดาวน์ 2014 สุดยิ่งใหญ่พร้อมสนุกกับศิลปิน โดมเดอะสตาร์
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
เอ็มเดอะสตาร์
ฉันมันทำอะไรเกินตัวอาจดูไม่เจียมหัวใจที่ไปรักเธอ
ละอองฟอง
แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอ
เฟย์ฟางแก้ว
ผมรักคุณ ผมรักคุณ ผมรักคุณนะอยากฟังแค่ใครๆ
และร่วมรุ้นของรางวัล 13 ชั่วโมง 13 รางวัล อาทิ iPhone 5s iPad mini ทองคำหนัก 1 บาท ทีวี LED 40 นิ้ว และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ร่วมนับถอยหลัง พร้อมชมพลุสุดตระการตา แล้วพบกันในงาน พิษณุโลกเคาท์ดาวน์ 31 ธันวาคม 2556 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา พิษณุโลก